สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินยูสค่ะ รถมือ2ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้นะคะมี TOYOTA ALPHARD เข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็นตัว 2.4 E4 นะคะ เป็นไฮบริดนะคะ บวก <laughs> ไฮบริดก็คือเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ ทุกคนไม่ใช้งานคันนี้อยู่ที่ 130,000 กว่ากิโลนะคะ เป็นรถปี 2007 แท้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ ถูกใจใช้เงินจองเพียง 1,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะคะ คันนี้เนาะก็เป็น TOYOTA ALPHARD 2.4 HYBRID นะคะ เป็นเบนซินบวกไฟฟ้าปี 07 เป็นตัว E4 นะคะ เดี๋ยวมาดูไฟหน้ากันเลย ไฟหน้านะคะก็จะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ทรงสวยๆแบบนี้นะ นี่ ด้านหน้านะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ กระจังหน้านะคะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แต่ง 3 เส้นแบบนี้นะคะ โลโก้ Alphard สวยงามชัดเจน ตัวรถได้สีดำนะคะ สวยๆเลย ราคาคันนี้นะคะก็อยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ ปี 07 แท้ คันที่แล้วเนาะ เป็นปี 06.07 ขายไป 559 นะคะ คันนี้ถูกกว่าเนาะ นี่เลย ให้ราคาดีๆนะคะ รถนะ รถคันนี้สวยเดิมนะคะ ประตูไฟฟ้าด้วยนะคะทุกคน ไฟหน้านะคะ นี่เลย multi-reflector สวยๆนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกมีให้นะ ตัวรถสวยเดิมปี 07 แท้นะคะ ตัวยางนะคะนี่เลย ยางโยโกฮาม่านะคะ ยางโยโกฮาม่าได้แม็กโตโยต้าเดิมนะคะ ขอบ 16 นะคะนี่เลย ตัวรถพร้อมใช้งานนะคะ สภาพพร้อมใช้เลย ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะทุกคน มีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย เป็นบริการฟรีจากทางเต็นท์นะคะ ถ้าถูกใจก็สามารถทำจองเข้ามา 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวทางเต็นท์ส่งไฟแนนซ์ไปให้เลย กระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ นี่เลย สวยๆ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ตัวฟิล์มรถเนาะก็ทึบ 80 เลยนะคะทุกคน ทึบ 80 เลย มองไม่เห็นด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมด้านในตัวรถกัน เปิดมาก็จะเจอกับภายในสีเบจสวยๆแบบนี้นะคะ สวยเลย พนักพักแขนมีให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าร่องรอยการใช้งานนะคะ ทุกคนก็จะมีเนาะเป็นปกตินะคะ รถปี 07 แล้ว ขออนุญาตพาขึ้นไปชมตัวรถนะคะ นี่เลยที่บังแดดนะคะ อยู่ครบสติกเกอร์เดิมๆนะคะ คอนโซลด้านในนะคะทุกคน สวยงามนะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction เลยทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางของให้นะคะ ทุกคนที่ชาร์จแบตมีให้นะคะ สวยๆ ตัวรถก็ได้เป็นแอร์ออโต้เช่นกันนะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลย รถคันนี้เนาะ TOYOTA ALPHARD 2.4 HYBRID นะคะ 2.4 E4 นะทุกคน ก็ไม่ใช้งานอยู่ที่ 132,221 กิโลนะคะ นี่เลย สวยๆนะ ไม่เยอะมากนะทุกคน มันเป็นปี 07 นะคะกำลังดีกำลังดีประมาณนี้ นี่เลย ที่วางแก้วนะคะ ตัวรถสวยเดิมนะคะ สภาพสวยๆเลย มีซันรูฟ moonroof นะคะ เดี๋ยวจะทำการเปิดให้ดูนะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น moonroof เนาะ อยากถ่ายให้เห็นองศากว้างๆจัง นี่นะคะ ด้านหน้ามี moonroof ด้านหลังมีซันรูฟให้นะคะ มีหน้าจอ สวยๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ซอยเสรีไทย 70 นะคะ สี่แยกมีนบุรี ปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่มปรับกระจกนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถเนาะ แผงประตูนะคะ ได้ใหญ่ๆใส่ของจุกันเลยนะคะ สวยๆ รถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นประตูนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเนาะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ ใช้งานง่ายๆ เปิดง่ายๆนะคะ สามารถเปิดประตูที่รีโมทก็ได้นะคะ มีปุ่มให้นี่ กุญแจรีโมทนะคะ เปิดปิดประตูได้เลย มีซันรูฟให้นะคะทุกคน เบาะสวยๆนะคะ นี่เลย เดิมๆสวยๆนะคะ ที่รถก็ปูพรมมาให้เรียบร้อย กระเป๋าจิงโจ้ตัวแอร์นะคะ มีอำนวยความสะดวกให้ครบเลย ราคาคันนี้อยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ เอาผ่านสภาพนี้เนาะ สวยมากๆนะคะทุกคน พร้อมใช้เลย ขออนุญาตเปิดซันรูฟให้ได้ชมกัน นี่เลย หลังคาซันรูฟสวยๆใสๆแบบนี้นะคะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ นี่เลย ที่นั่งด้านหลังสวยๆนะทุกคน เบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ เบาะไม่มีฉีกขาด ไม่มีชำรุดตัวรถปูพรมมาให้แล้วทั้งคันนะคะ สวยๆเลย รถคันนี้นะคะมินว่าก็แบบว่าพี่ๆท่านไหนเนาะหาใช้งานในครอบครัวนะคะมันค่อนข้างคุ้มค่านะคะมีคนแก่คนชรานะคะหรือว่ามีเด็กมีลูกนะคะคันนี้นั่งสบายอำนวยความสะดวกได้ดีนะคะตัวเบาะก็สามารถปรับถอยได้นะคะทุกคน ปรับถอยปรับองศาได้นะคะ วางแก้วได้นะ สวยๆเลย เวลาไม่ได้รีวิวรถนานนะคะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้พูดจาเงอะเงอะงะงะนะคะแต่รถสวยจริงนะทุกคน นี่ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ตัวแม็กตัวยางด้านหลังนะคะ แม็กโตโยต้าเดิมเลยยางนะคะสวยๆนะ ขอบ16นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะคะทักหาโทรหาได้เลยนะคะหลังจากทำเรื่องจอง 1,000 บาทแล้วมินก็จะส่งไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะเตรียมเอกสารนั่งรอหล่อสวยๆกันได้เลย ไฟเบรกดวงที่3นะคะเส้นไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะโลโก้โตโยต้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย โลโก้ ALPHARD HYBRID นะคะยังอยู่ครบๆตัวหนังสือไม่มีหลุดร่วงไปไหนนะนี่ โลโก้ E4 นะคะ พี่ๆท่านไหนเนาะสนใจก็โทรได้เลยตามเบอร์ 096-139-765 นะคะเป็นเบอร์ของน้องมินเองนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะคะเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอดมีให้นะคะไฟทับทิมนะคะ ไฟท้ายนะไฟท้าย LED สวยๆนะคะทรงสวยๆไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมมาก ไฟท้ายทั้งสองฝั่งสวยงาม มาดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระเนาะ ฝาท้ายนะคะเป็นระบบโชคอัพนะคะ นี่ทุกคนมองเข้าไปนะคะก็จะเห็นเลยตัวแอร์นะคะ แอร์หน้าแอร์กลางแอร์หลังนะคะมีให้ครบซันรูฟมูนรูฟเปิดใช้งานได้สวยๆเลยนะนี่ รถสวยๆนะคะสภาพพร้อมใช้นะทุกคน ปูพรมให้นะคะยาวถึงด้านหลังเลยปูพรมให้ยาวถึงด้านหลังตัวเบาะเนาะสามารถปรับเลื่อนได้นะคะตัวนี้ สามารถปรับเลื่อนได้เลย สติกเกอร์ต่างๆเนาะอยู่เดิมๆเลยจ้า ตัวรถเนาะก็ติดผ้าม่านมาให้แล้วนะคะติดผ้าม่านมาให้แล้วทั้งหมดเลย ตั้งแต่บานแรกข้างเลยนะคะ ด้านหลังก็ปิดมาให้แล้วนะผ้าม่าน ฝาท้ายนะคะ สวยๆเลย ไม่เคยไขงัดแงะนะคะทุกคน หัวน็อตนะคะเดิมๆเลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ Alphard Hybrid คันนี้นะคะ สามารถโทรได้เลยนะ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ ติดต่อมินมาได้เลย ฝาท้ายไฟฟ้านะจ๊ะ ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ ก็คือไฟฟ้าทั้งคันนะคะคันนี้ ไฟฟ้าทั้งคันเลย ประตูสไลด์ไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เป็นเบนซินไฟฟ้านะทุกคน ผสมผสานมาให้ประหยัดน้ำมันได้อย่างดีนะคะ ตัวรถ บอดี้สวยๆนะคะ ได้สีดำๆแบบนี้เลย ประตูสไลด์ไฟฟ้านะ เปิดให้ดูทุกฝั่งนะคะ ในการรีวิวก็จะเปิดให้ดูให้ครบเลย ตัวรถนะคะ สวยๆเลย รถตู้สวยๆ น่าใช้นะคะ พี่ๆคะ อยากให้ได้เข้ามาลองดูลองขับกันนะคะ ถูกใจแน่นอน ตัวฟิล์มเนาะก็ได้ฟิล์มทึบ 80 นะคะ ทึบมากๆนะทุกคนมองไม่เห็นด้านในเลย ฟิล์มดำๆมืดๆเลยนะคะ แต่มองจากด้านในเนาะ ไม่รบกวนเขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย ใสๆนะคะ ด้านนอกมืดแต่ข้างในใสนะคะ สวยๆ สภาพสวยๆ พร้อมใช้นะคะ นี่เลย ด้านล่างตรงที่เหยียบนะคะ ก็จะมีคำว่า Alphard อยู่ตรงนี้นะ หัวน็อตต่างๆก็เดิมๆเลยจ้า นี่เลย สวยมาก สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ ปี 07 เนาะ ไม่ใช้งาน 130,000 ในราคา 525,000 บาทเท่านั้นจ้า ขายถูกกว่าคันเดิมนะคะ ขายถูกกว่าสีขาวนะคันนี้ สวยๆ ใช้เงินจับจอง 1,000 บาทจ้า มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ ลืมบอก มีหน้าจอทีวีให้ เบาะรถนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีครีมแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเทานะคะ มากับลายไม้สวยๆนะคะ ลิ้นชักนะคะ เก็บเอกสาร พวกเอกสารนี้เนาะ นี่เลยให้ไป2ชั้นจุกๆนะคะ ตัวรถเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ ซันรูฟ มูนรูฟ มีให้ครบเลย เดี๋ยวไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ราคาคันนี้เนาะ 525,000 บาทนะคะ ถูกใจใช้เงินจองเพียง 1,000 บาทเท่านั้นจ้า มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้เลย ไปดูห้องเครื่องกัน เอามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่อง TOYOTA ALPHARD 2.4 E4 Hybrid คันนี้นะคะ เป็นรถปี 07 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย ไม่เคยไขงัดแงะนะคะ คันหน้าสวยๆ แน่นๆนะคะ แบบนี้เลย สามารถเข้ามาลองขับได้นะคะทุกคน สามารถเข้ามาลองขับได้เลย ตัวรถนะคะ ถ้าพี่ๆไม่แน่ใจว่ารถเดิมจริงไหมเนาะ สามารถพาช่างนะคะ ที่ชำนาญการด้านดูรถนะคะ มาดูเป็นเพื่อนได้นะคะ พาคนมาดูเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ นี่เลย กระโปรงเดิมฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ เบนซินบวกไฟฟ้านะคันนี้ 525,000 บาท ใช้เงินจองเพียง 1,000 บาทนะคะ หลังจากจองแล้วส่งไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรหามินได้เลยนะ 096-139-7655 นะคะ วันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามมินด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รถคันนี้ด้วยนะคะ สวยๆนะคะ เข้าใหม่เลย ไปสู่ 3,000 Subscriber ด้วยกัน